วันนี้เรามาชมประโยชน์เด่นๆ 3 ข้อที่เหลือของจอ Ninja V กันนะ กับผม แม็ก Mckyimage หนึ่งในคนทำสต็อกวิดีโอและโฆษณา SME จอ Monitor ให้มากับตัวกล้องนะ มันเล็กมาก นี่ไง ตัวช่วยของเรา โฟกัสเข้าหมด มันก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้แหละครับ แต่ว่ามันทำให้เราหงุดหงิด สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาชมประโยชน์เด่นๆ 3 ข้อที่เหลือกันของจอ Ninja V นะ ข้อ 3 นะ จอ HDR ขนาด 5 นิ้ว และความสว่างอยู่ที่ 1,000 nit จอ Monitor ให้มากับตัวกล้องนะ มันเล็กมากจนเราไม่สามารถที่จะมองเห็นรายละเอียด compose โฟกัสวิดีโอเนี่ยต่างจากถ่ายภาพนิ่งธรรมดานะ ต้องดูโฟกัสตลอดเวลา โฟกัสเข้าไม่เข้า หลุดเอา burn เบลอหรือไม่นะ จอที่ได้มากับกล้อง Monitor เล็กๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะควบคุมคุณภาพหรือเห็นคุณภาพของไฟล์งานได้ถึงแม้ว่ามันจะมีตัวช่วยมาในเรื่องของ peaking ก็ตาม เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบผมไหมจ่ายเงินค่าทริปไปแล้ว ออกทริปถ่าย เราดู peaking จากตัว Monitor เล็กๆของกล้องเนี่ย peaking ขึ้นแล้ว กลับมาถึงบ้านเอาไฟล์มาดู ปรากฏว่าโฟกัสไม่เข้า เบลอไอ้ยาเรือหายเลยครับนางแบบนายแบบที่เราถ่ายเราต้องการให้ชัด มันเบลอไปหมดเลย แล้วก็งานนั้นเราลงทุนไปศูนย์เปล่าใช้งานไม่ได้ นี่ไง ตัวช่วยของเราจอ HDR ขนาด 5 นิ้ว 1,000 nit ซึ่งจอ Monitor ในท้องตลาดที่ยังมีขายอยู่ในปัจจุบันนี้ 300 nit จอ Ninja V 1,000 nit เนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยสำหรับการทำงาน outdoor มันสามารถทำให้เรามองภาพมองจอเนี่ยได้เห็นชัด เห็นรายละเอียดชัดเจน โดยไม่ต้องใส่ sun hood ให้เกะกะทำให้งานออกทริปกลับมาไฟล์ 80-90% โฟกัสเข้าหมดได้งานคุณภาพ ปัญหาแค่โฟกัสแค่นิดเดียวตัวนี้ครับ มันคือเรื่องใหญ่สำหรับการถ่ายวิดีโอ ข้อ 4 ก็เป็นเรื่องของระบบปฏิบัติการ Atom OS ปลายนิ้วสัมผัสปุ๊บก็ตอบสนองทันทีนะครับ ในระบบปฏิบัติการก็จะมีตัวช่วยเหลือหลาย ๆ อย่าง เพียงแค่ปลายนิ้วเรานะครับ สัมผัสเข้าไปในแต่ละฟังก์ชันในแต่ละโหมด มันก็สามารถตอบสนองเราได้อย่างดีนะ ในฟังก์ชันต่างๆ มันก็จะมีเรื่องของการโฟกัส ก็จะมี peaking เข้ามาช่วย แล้วก็มีขยายซูมขึ้นมาเป็น 1 ต่อ 1 ทำให้เราโฟกัสได้ง่ายขึ้นนะครับ ในเรื่อง exposure ก็สามารถดู waveform ดู RGB ดู vector ได้นะครับสำหรับเครื่องมือที่จะช่วยในการควบคุม exposure framing ที่ Atomos ให้มาก็มีหลายรูปแบบให้เราดูนะครับ ก็มีหลายรูปแบบก็ช่วยสำหรับการทำงานของเราได้ค่อนข้างดีนะ playback ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น slow motion หรือธรรมดา เราก็รู้อยู่แล้วว่าการ slow motion เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ frame rate ค่อนข้างที่จะเยอะในการที่จะบันทึกนะ การ playback ที่เป็น slow motion เนี่ยมันค่อนข้างที่ต้องใช้ทรัพยากรของระบบปฏิบัติการเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนแต่มันก็ทำได้ดีเรื่อง payout ที่มันเป็น HDMI 2.0 เนี่ยนะครับทำได้ดีนะครับ payout ออกไปจอ Monitor ต่างๆนะครับ ระบบปฏิบัติการของ Ninja V ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นระบบปฏิบัติการที่ค่อนข้างที่จะดี แต่ก็มีติอยู่นิดนึงนะในระหว่างที่เราอยู่ที่โหมดการถ่าย แล้วเราจะมา playback ดู มันจะใช้เวลาในการเปลี่ยนโหมดอยู่ประมาณ 3 วินาที มันก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้แหละครับ แต่ว่ามันทำให้เรา หงุดหงิดแต่ก็คิดว่าเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้และเขาน่าจะปรับปรุงได้แหละเป็นข้อติเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่า 98-99% ก็ถือว่าเป็นระบบปฏิบัติการที่โอเคเลยนะครับสำหรับการใช้งานของเรา ข้อที่ 5 จะทำยังไงล่ะ เราถึงจะได้คุณภาพไฟล์จากกล้องส่งมายังตัว Monitor แล้วบันทึกเข้าไปในฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ที่ Monitor แบบสมบูรณ์ นี่ครับ มันก็มีพอร์ต HDMI 2.0 Input Output ทำไมต้องพอร์ต HDMI 2.0 เพราะมันมีความสามารถในการส่งสัญญาณที่สูงนะเสถียรไม่กระตุก ไม่ขาดขาดหายหาย สามารถส่ง 4K 60p 60 fps ได้ แต่พอร์ต HDMI 1.4 ส่งได้แค่ 25 frame rate ต่อวินาที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนสำคัญอีกส่วนคือสาย HDMI ที่เราใช้ต้องเป็นสาย 2.0 ด้วย ถ้าเราไปใช้สายที่เป็น 1.4 อยู่เนี่ย มันจะไม่สามารถส่งข้อมูลที่เป็น 4K 60p ได้ มันจะได้แค่ 4K 25p HDMI 2.0 เนี่ยเป็น Technology ใหม่ ซึ่งผมก็มองว่ากับการลงทุนครั้งนี้จะใช้ได้อีกยาว ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ครบประโยชน์เด่นๆ 5 ข้อของตัว Ninja V ไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าที่ผมเน้นในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ และจุดเด่นต่างๆ นั้นก็เพื่อให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจหรือพิจารณาดูว่าถ้าเราซื้อจอ Monitor ตัวนี้มาใช้เนี่ยนะครับมันคุ้มกับเงิน budget ที่เราลงไปหรือเปล่า เพราะมันก็ค่อนข้างสูงนะครับกับราคาราวๆ 50,000 บาท พร้อมกับ accessory ที่ตามมาด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆที่ผมให้ไปเพื่อช่วยในการตัดสินใจของเพื่อนๆว่าเราจะซื้อมันมาใช้ดีไหมมันคุ้มเงินเราลงทุนไปหรือไม่ แล้วมีอะไรสงสัย อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรก็ให้เพื่อนๆ inbox มาคุยกันได้นะครับ หรือว่าถามไว้ในใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้เดี๋ยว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 นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับ คลิปนี้ที่ผมทำไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้สปอนเซอร์นะ อยากได้นะ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ EP หน้ามาเจอกันนะครับกับการเซตเพื่อใช้งานโดยเฉพาะ บ๊ายบาย